จับได้แล้วครับ ไปจับอยู่หน้าเฮียนผุนแล้วไอ้เฮียน ครับแล้วไปบ้าน ปาตะแลเขาป่า นั่งรถนี่แหละถึงยางไปอย่าง
คุณยายมาตามทองใบ มันหมาน ตาลุนตาลุน
โอ้สร้างคนนี้แอลเง่าเหรอวะ เห็นไหมไร
ฮะ
สร้างคนนี้แอลเง่าเง่านี่
ไหนดูช้างเอวยาวเลยแม่
นี่ เออ
เดี๋ยวเราตัวไหน
มันเด
นี่
ถ่ายไปทางหน้า
เออช้างตัวนี้เอวยาวมากมากนะครับแม่ ไหนตัวนี้บอก นี่ตัวนี้นะแม่
เออ
นี่นะครับผม อันนี้เอวยาวมากนะครับแม่ อันนี้เป็นช้างตกงานนะครับ นี่ครับผมเป็นภาพบรรยากาศนะครับแม่
หันไปพุ่นหันไปพุ่นหันไปพุ่น
ผมปู่ทางกับ ชื่นใจมาไหมหลายชื่นใจไม่ได้มานะครับแม่นะครับ นี่ เก็บภาพบรรยากาศให้แม่ได้รับชมนะครับผมรับชมนะครับภาพแบบสวยนะครับผม ในช่วงบรรยากาศตอนเช้า ไม่ค่อยจะร้อนนะแม่ไม่ค่อยจะร้อนบรรยากาศกำลังดีเลยแม่ตอนนี้
นี่หนุ่มเสกครับหนุ่มเสกกำลังเดินไป
อันนี้หนุ่มเสกครับแม่ นี่ นี่หนุ่มเสกคาบหญ้ามา แม่จะผ่านนะครับผม นะครับ โนยังไม่กลับนะครับผมตอนนี้กำลังจะไปถ่ายภาพนะครับผมกำลังจะไปถ่ายภาพครับ อากาศดีเดินชิวๆนะแม่เพราะว่า ไม่ร้อนนะแม่ ลมเย็นนะแม่ลมเย็นเพราะว่า
อากาศดี
อากาศ ครับ ใช่เพราะว่ามันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะยายเนาะ หนาวแล้วนะครับผม ครับ แม่ยืนอยู่ตรงไหนเนาะน่าอยู่ข้างหน้ากับพี่ตาทองใบนะครับแม่
หลายภาพชัดเสียงชัดไหมหลาย
ภาพชัดเสียงชัดไหมครับแม่
เออ
ภาพชัดเสียงชัดครับ
โอ้โมเมโมเม
นี่ผมเมย์ก็มานะครับผม อันนี้อะไร อันนี้ติดยางรถ
เฮ้ย
อ๋อ
นี่
ช้างนี่ติดยางรถแล้วแม่
นี่ยางรถคือเหรอคือกระมังเลย
เหมือนกระมังเลยนะผมกระมังก็ติดกระมังอันนี้ติดยางรถนะแม่ติดยางรถครับ
เออ เออ ไป
ยางรถนะผมแม่ ไปนะครับ
โอ้
กิจการอยู่ครบนะครับ โอ้ระวังนะเสือ ฝั่งช้างตอนนี้กำลังจะ ไปถ่ายรูปที่สระการบินไทยนะครับแม่นะครับโอ้ยิ้มอยู่เห็นแต่หลังปีน
ผู้ใดผู้ใดเนี่ยผู้ใดนี่ผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่ นี่ผู้ใดนี่
ผู้ใดอ่ะ
พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
พี่หนุ่ม
พี่หนุ่มนะผมพี่หนุ่ม
พี่หนุ่มมองข้างหน้าจะรู้มองข้างหลังไม่รู้หรอก
อันนี้พี่หนุ่มหนุ่มสุรินทร์นะผม
พี่หนุ่มออกงานเหมือนกัน
พี่หนุ่มบอกงานครับแม่ ครับ ครับ มองมาเห็นแต่ด้านหลังนะผม
ลูกสาว
นี่ ปีดนะผมปีดก็ต้นนะผม แล้วก็คุณตาลุงนะแม่
แน่โดยรถแม่
ไปรถสิบล้อ
แน่เอาแล้วอยู่น้ำรถ
หกหก
ไปขับรถให้เพิ่นละเนี่ย
บอสสิบหล่อมาก
สิบล้อมาลบก่อนตอนนี้สิบล้อมานะครับแม่
ทองแดงสวยมากเลย
ปีดนุ่มลอยชายน่ารักดี
โอ้
อย่านะอ้วนเอ้ย
ครับ เดี๋ยวบ้านบ้าน ตอนนี้เราลงรถสิบล้อนะครับแม่ ครับ นี่นะแม่
อึงจ๋าอึงทำงานแทนพี่บัวไปลูก พี่บัวหัวหมอแล้วพี่บัวน่ะ
ตา ทองใบ
บริการหายเลยคุณตารุ่นบอกจ้างมาไม่ใช่ทำงานเลยหายแล้ว บริการ
ฟังนะนะกี่เจียงห้อยนะสัตว์
จอดำจอดำ มายังแม่มายัง
หลุดหลุดหลุด บริการ มาแล้ววะ
มาหรือยังครับแม่
อาเจียงห้อยกูวันแน่ระบายตา
จอมายัง
แค่
อ๋อดำยังไม่มามาแล้วมาแล้วเนาะแม่มาแล้วเนาะ โอเคครับแม่ ตอนนี้ก็จะมาถึงสถานการบินไทยแล้วนะครับแม่จะถึงสถานการบินไทยแล้วนะครับ
มีเรือด้วยนู่น
มีเรือด้วยคุณยายบอกว่ามีเรือด้วยพะนะ
มีเรือจับปลา
เรือจับปลาใช่ไหมคุณยาย คุณยายไปจับปลาไหม
จับปลาอยู่ปลา
มาแล้วมาแล้วนะผมมาแล
ดูพิษดู
้วครับ
เรียกจึงให้กูเยอะจริง
เอ็นดูยายนะผมแม่ว่าเอ็นดูคุณยายนะครับ
จ้า ยายมาตามตานะ
ช้างตัวน้อยช้างตัวน้อย
คุณยายมาตามมาเป็นผู้อารักขาคุณตาทองใบนะผม ฮะ
บริการบริการ
บริการนะผมนี่คือ
บริการ
ฟรีนะผม
บริการคุณตาทองใบ
อ้นนะผมอ้นรักนะผม
ที่ไปไทยแล้วก็บอกว่า บัวมึงนี่เป็นบริษัทพญายทองใบ ไปถ่าย
จาก
เอาโอ้ย
ถึงเวลาตัวใครตัวมันเนาะเออ
สวัสดีครับผมสวัสดีแม่
เดี๋ยวข้างหน้าเขาถ่ายกันนะ
ครับผมสวัสดีครับ
ยายก็มาตามตานั่นแหละกลัวเป็นเบาหวานตกค้าง
อ่า
คนเป็นโรคเบาหวาน มัน ร้อนมาอย่างนี้ก็จะเป็นลมหรือลูกอมมาทาน
ต้นตาลเดี๋ยวมาบ่เป็นหยัง
ฮะ
ต้นตาล มาแม่ เสือเป็นคนละขับนะครับผม เสือเป็นคนละขับผมเป็นคนภาคนะ ครับ นะครับแม่ สวัสดีค่ะคุณยายครับสวัสดีครับสวัสดี
ยาย ยายเป็นวันนี้แหละยายออกงานทุกวันยายอยู่ บ้าน ทำงานอยู่บ้านเขาเข้าทาน กันไปทำงาน
ครับผมสวัสดีครับ
ยาย ยายก็ไม่ มาก
ครับ
พูดให้มันเล็กน้อย คนเก่าจ้า
คนสาวเสือเสา จอดจิ๊กครับผม
เนาะ เขาให้ใช้กับเสือ
เปลี่ยนบรรยากาศกับคุณยายวันนี้เนาะ
นี่เดี๋ยวเขาไปเพิ่นกันมานะเพิ่นมาแล้วบ่
คนอื่นหา
มันเป็นหิวข้าวหรอบอก
อยู่แล้วเดี๋ยวไปเอาข่อยไปกินได้หลายมัน
เขาเห็นคน
ฮะ ไปแจกของคุณ
แลนมานี่ครับนี่แลนมาบ้านนี่นี่
จะควมตัวเรียนมาบ้าน
แลนไปทะลุพี่ทะลุเฮียนพี่พริก เขาว่าบ่ได้แลนได้เขาว่ายางเอา
เขายางเอาไปบ้านเขาเขาเกลียดยังไง
ยางไปพี่ออกฝุ่นทะลุบ้าน
ตามสนุกภาษาแม่นบ่
ครับ
ตัวหันเอาให้ แต่โดยเทนุตา
มัวเตี้ย
คุณเขายัน
พ่อใหญ่กินข้าวบ่
มัวตั้มอยู่
เขาห่อนี่ตัวจัน
บ่กล้าจับเอา
โยนเอาเดี๋ยวบ่โยนเอาบ่
โยนเอาได้บ่โยนได้เจ้า
โยนเอา
เขากินน้ำแล้วยัน
เอาเราสิไปถ่ายอยู่ไส
ไอ้มัวเตี้ยไอ้มัวเตี้ยห่อเขา
หายยังมั้ย
วันปิดวันหิว
อันไหน
หิวอยู่เดี๋ยวไปเดี๋ยวนึง
แน่นอนนี่วัดพระอยู่บอกจังได
ไปเดี๋ยวไปเอาสร้างมาจอดญี่ปุ่น
เอานี่
นั่นเขาว่ารถนั่นน่ะ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเอา
ขึ้นรถได้ขึ้นรถแล้ว
เขาจะเอาสร้างไปจอดญี่ปุ่น
เขาจะเอาจ้างไป
ตามต่อ
ตามต่อเด้อนี่ ตามต่อหาขายาย ไปตามก่อนตามก่อน หลายอะไปจ่ายก่อนเขาเนาะหลาย
ยายจับดีๆยาย
จับ ยาย ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก นั่งก็มาทำ
อ้าว
มีเกียร์ถอยอยู่
แล้วพี่เกียร์ถอยอยู่ยาย
เออ
เอาไปแล้ว ครับคุณแม่
เออ
รถเก่งมาก
โอ้นั่นจ้ะ ว่าไป
สวัสดีแม่แม่665ท่านนะครับผมทั้งหลายบอกว่าแฝดใกล้วันเกิดลูกชายแล้วไม่ต้อง ให้ไปไหนแล้วสงสารได้ครับแม่ได้ครับผม นะครับ
เอาเอาเข่าไปให้เขาอ่ะ
นะ
เอาไปจอด
แล้วถ้าไปจอดห้องบ้านจอดห้องทำไมนั่นน่ะ
เฮ้ย เขาจะถ่ายรูป
ฮะ
ไปถ่ายรูป
เออนี่เขาจอดตรงนี้ก็ได้
เขาจอดมองนี่ก็ได้
เออแม่
ไปถ่ายรูปกันเรา
ไปย่ายเขาเอาของไปเห็นเขาไง
คุณบอกนั่นหามีคนนั่น
เดี๋ยวเอาข้าวไปให้
ตาทุกคน
จะพูดไปอย่างตาม
น้ำ
น้ำ3 ขวด ใช่แล้วผมเอาข้าวไปแจก
ตามนี้นะครับ เก็บบรรยากาศลายทางให้ดูไหมแม่ สวัสดีครับ
ตามันไม่ค่อยกินง่ายหรอก